รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการห้องเรียนดนตรีไทยค่ะสำหรับชุดนี้นะคะเราได้เพิ่มห้องเรียนดนตรีอีกห้องค่ะ ตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมเลย ที่อยากให้บุตรหลานหันมาสนใจเล่นดนตรีไทยกันบ้างค่ะ ไม่รอช้าเราเปิดห้องเรียนดนตรีไทยให้น้องๆและคุณผู้ชมได้เข้ามาศึกษากันตามอัธยาศัยค่ะ และแน่นอนทีมงานวิทยากรก็ต้องไม่ธรรมดานะคะ เพื่อจะรับประกันได้เลยว่าเรียนดนตรีอยู่กับบ้านกับเรา คุณภาพไม่ด้อยไปกว่าการที่คุณไปเสียเงินเสียทองไปเรียนข้างนอกค่ะ ส่วนวิชาระนาดที่เรียนกันไปครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนี้เนื้อหาสาระเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทางบ้านนะคะวันนี้ครูเล็กนะคะก็กลับมาพบกับน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะในครั้งที่แล้วนะคะก็ได้แนะนำให้รู้จักระนาดเอกกันไปแล้วว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะวันนี้ก็จะมารู้จักเพิ่มเติมกันอีกมากขึ้นไปนะคะก็ครูเจี๊ยบก็ยังคงมาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็น้องเจมส์นะคะวันนี้มีอะไรมาสอนน้องๆคะครูคะ
วันนี้จะเป็นการเริ่มเริ่มการหัดระนาดเลยเริ่มจับจับไม้ระนาดนะครับ
ค่ะอ๋อมีวิธีการจับ
มีวิธีการจับครับ
ก็คือไม่ใช่แค่เรียนรู้แค่เรื่องระนาดว่ามีอะไรบ้างมีส่วนประกอบอะไรบ้างแล้วก็จะตีได้เลยไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
นะคะก็ทุกอย่างก็คือจะมีเทคนิคของของตัวมันเอง
ครับผม ครับ
นะคะนั้นมาเริ่มต้นกันเลย
ครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่การจับไม้ระนาด
นะคะ ค่ะ
จับไม้ระนาดก็
การจับไม้ระนาด
จะวาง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 ส่วนของของ หัวไม้ระนาดนะฮะต้องวางให้กลางผืนระนาด แล้วก็เราก็จะจับไม้ระนาดไม่ให้ไม่ให้เลยเกินไปไม่ให้เข้าใกล้เกินไปก็จะพอดีกับกับขอบผืนระนาดสักหน่อยหนึ่ง
หมายถึงปลายนิ้วชี้เหรอคะครูคะ
ปลายนิ้วชี้
ปลายนิ้วชี้
ปลายนิ้วชี้ เราก็จะไม่ไม่ไม่ชิดเกินไป แล้วก็จะไม่ออกห่างเกินไปเอาอยู่ประมาณสักสัก
อืม เหมือนจะพ้นออกมาสักสองเซนหรือหนึ่งเซนหนึ่งเซนนะคะ
ครับสักสักหนึ่งเซน ครับผม
แล้วแต่ว่าในส่วนของไม้ส่วนของ
ส่วนของหัวไม้ห
ตรงนี้คือหัวัไม้ก็คือจะอยู่ตรงกลางผืน
วไม้ ตรงกลางผืน
แล้วถ้าเกิด บางคนคือนักเรียนบางคนอาจจะเผลอไปตีในส่วนอื่นๆจะมีผลเสียอะไรไหมคะ
ก็เสียงก็จะมาออกมาไม่สมบูรณ์เพราะว่าถ้าเราไม่ตีกลางผืนเนี่ยไปตี ขอบขอบผืนเลยไปข้างหน้ามั่งเลยไปข้างหลังมั่งเสียงมันออกมาจากแป่ง
นั้นทดลองฟังอยากฟังเสียงที่ถูกต้องก่อนแล้วกันค่ะ
ๆครับสมมติว่ากลางผืนนะครับ เสียงจะออกมาสมบูรณ์แล้วก็
กังวานเสียงจะออกมา
ความกังวานเสียงจะออกมาดี
สมบูรณ์
ครับผม
แต่ถ้าเกิดตีแบบผิด
ถ้าเกิดเราตีมือไม่เท่ากันไปตีขอบผืนมันมันจะเป็นเงี้ย มันออกแกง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 นะเสียงมัน
อ๋อมันกังวานเสียงมันจะออกมาไม่ไม่เสียงมันจะออกมาไม่กังวานสมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ครับผม ไม่ไม่ไม่ละมุนครับผม
อ๋อก็คืออยู่ที่คุณภาพเสียงการวางไม้วางหัวไม้ก็คืออยู่จะทำให้มีเสียงมีคุณภาพเสียงดีหรือไม่ดีก็คืออยู่ที่การวางหัวไม้ว่าต้องอยู่ที่กลางผืนระนาดนะคะ
ครับ ครับ ครับต้องการผืนระนาด
แล้วเมื่อสักครู่ที่ครูบอกว่าวิธีการจับไม้มี
มีมี
กี่แบบคะครูคะ
วิธีการจับไม้มีสามแบบ
อืม
เริ่มจากที่แรกเลย คือการจับไม้นี่จะต้องเน้นเน้นที่ สองนิ้วนี่ฮะ สองนิ้วนี่
ให้ใช้นิ้ว
หัวนิ้วโป้งกับหัวกะ
นิ้วโป้ง
นิ้วนิ้วกลางเนี่ยฮะ
นิ้วกลาง
ต้องให้แน่นที่สุดในการจับไม้
นิ้วโป้งกับนิ้วกลาง
ครับแล้วนอกนั้นก็
แน่นเลยนะคะเพื่อไม่ให้หลุด
แน่นฮะแล้วก็ ไม่ให้หลุดแล้วก็เอา
แล้วถ้าเกิดเกร็งล่ะคะครูแบบกลัวหลุดมาก
แต่ว่าไม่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 ถึงกับกับกับต้องบีบเกร็งนะฮะเอาแค่จับให้มันถนัดถนัดที่สุด
อืม
แล้วก็ประกอบไปด้วยนิ้วนางนิ้วก้อยนี่มามาประกบกัน กำไว้
อ๋อ
ครับผมกำไว้
อันนี้แบบที่หนึ่งอันแบบนี้เขาเรียกว่าแบบอะไรคะครูคะ
และ เริ่มต้นการจับแล้วก็
แบบพื้นฐาน
พื้นฐานแล้วก็เอานิ้วชี้
ค่ะ
จับ
นิ้วชี้ก็คือ อ๋อนิ้วชี้ตรงนี้เดี๋ยวเอียงหน่อยนะคะอ่า
ครับผมนี่ครับ จับ
เอียง
วิธีการจับที่แรกอันนี้เรียกกันว่าเรียกเรียกพื้นฐานว่าการจับแบบปากกา
พื้นฐานเลยนะคะ
ปากกา
อ๋อเหมือนเราจับปากกาเหรอคะ
ครับเหมือนจับปากกาปากกาก็คือ
เหมือนเราจับปากกาเขียนหรือว่าปากกา
ปากปากกาปากกาที่แหลมสวย
อ๋อปากของกาอีกา
ปากของกาครับผม
อ๋อเข้าใจความหมายผิดไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราจะไปคิดว่าจับปากกาแล้วเขียน
ครับผม ไม่ใช่การจับปากกา ครับไม่ใช่
จับปากอีกา
ปากอีกา
ก็คือลักษณะเป็นปากแหลมๆอย่างนั้นใช่ไหมน้องเจมส์ทำได้ไหมแบบนี้
ครับผม ปากแหลมๆผมสม
อ่า
เนาะ
น้องเจมส์ทำได้ไหมคะ
น้องเจนลองทำให้ลูก
อ่า
นี่จะจับแบบปากกานะครับอย่างนี้
แบบนี้ได้มาตรฐานที่สวยงามไหมคะครูคะ
อย่างนี้คืออีกหน่อยน้องน้องเจมส์ลองเอาเอานิ้วนิ้วกลางกับนิ้วโป้งให้มันจรดกันสิลูกชนชนกันติดกันชิดกัน
ลองใหม่ตั้งแต่เริ่มก็ได้เพราะว่าเผื่อให้น้องๆทางบ้านทำพร้อมน้องเจมส์เลยนะคะ
เริ่มต้นนะครับ อ่าเริ่มทำตั้งแต่ นิ้วนิ้วโป้งกับนิ้วกลาง
นิ้วโป้งกับนิ้วกลาง
ครับ แล้วก็เอานิ้วนางนิ้วก้อยมา มาประกบจับให้มันสนิทแน่นแล้วก็ต่อด้วยนิ้วชี้วางไว้
ที่ถูกต้องก็คือนิ้วโป้งกับนิ้ว นิ้วกลางต้องตรงกัน
นิ้วกลาง ต้องต้องต้องจับให้ถนัดมากที่สุดเหมือนเราเราเราจับไม้อย่างเงี้ย แต่ว่าวิธีการจับคือของระนาดต้องต้องเอาอันนี้
อืม
นิ้วกลางกับนิ้วหัวแม่โป้งเนี่ย
แล้วก็นิ้วนิ้วนิ้วนางกับนิ้วก้อยประกบเข้าไปรัดต่ออีกทีเพื่อให้ไม้อยู่นะคะ
นิ้วนาง มารัดไว้ ครับรัดไว้ ให้สนิทครับผม
แล้วก็นิ้วชี้
แล้วก็วิธีการจดนิ้วชี้ เพื่อให้มีความสวย
เอาใหม่น้องเจมส์ยังดูไม่ถนัดคุณครูตรวจแล้วไม่ผ่านนะคะเอาใหม่นะคะเอาใหม่
ครับ
นิ้วนิ้วนิ้วกลางกับนิ้วโป้งก่อนนิ้วกลางกับนิ้วโป้งใช่ไหมคะ
ครับนิ้วกลางนิ้วโป้ง
อ่านิ้วกลางนิ้วโป้งถูกไหมคะครูคะ
ครับถูกฮะ
นิ้วกลางนิ้วโป้ง แล้วก็
อันนี้เอานิ้วนิ้วนางกับนิ้วนิ้วก้อยมามารัดให้ให้สนิท โอเคแล้วก็จดด้วยนิ้วชี้
อันนี้คือเป็นแบบที่ทั่วไปก็คือทุกคนจะต้องถ้าเป็นนักดนตรีไทยต้องรู้จักเลย
ต้องต้องรู้จักครับคำว่าจับปากกา
แล้วเกี่ยวกับว่าอยู่ คือหนูอาจจะดูหนังมากไปหน่อยหรือเปล่าที่จะมีจางวางขาวจางวางทั่วจางวางดำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อส่วนมากครูครูโบราณบรมครูท่านก็จะจับไม้แบบนี้นะครับ
อ๋อก็คือเริ่มต้นมาตั้ง
คือเริ่มต้นแบบนี้ครับ
แบบนี้เลยนะคะ
ครับผม ไม่ว่าท่านคุณครูหลวงประดิษฐ์หรือว่าคุณครูจำวังทั่วอะไรก็จับแบบนี้หมด
อืม
แต่วิธีการจับมันมันจะทำให้การการใช้เสียงเนี่ย
ค่ะ
ได้หลากหลายแบบ อย่างจับปากกาเนี่ยจะทำให้เสียงแน่นเสียงเน้นออกมาจะเน้น คือกำหนดด้วยด้วย ด้วยมือด้วยแล้วก็ไปที่ที่นิ้วชี้ด้วยมันจะเป็นการกำหนดเสียงได้ดีมาก ถ้านิ้วชี้เรา
อืม แล้วข้อมือล่ะคะครู
ก็ตีด้วยข้อฮะแต่
ใช้ข้อใช่ไหมคะ
ใช้ใช้ระนาดนี่เราจะใช้ข้อกึ่งแขน คือตั้งแขนไว้แล้วก็ตีด้วยข้อ
อ๋อ
วิธีการตีด้วยข้อลักษณะเขาเรียกว่าตีสงสงมือ
สงมือ
สงสงมือคือเราจะสงไปเรื่อย เสียงก็จะออกมาสงมือแบบนุ่มๆละมุนละไม
แล้วมีวิธีอื่นที่แบบใช้ทั้งแขนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ถ้าใช้ทั้งแขนเลยเสียงมันจะออกมาแบบว่าแก่งกล้ามากแล้ว
เทคนิคแบบนี้ก็มี
ครับมีฮะ
อันนี้ใช้สำหรับเวลาเราต้องการเสียงดังๆ
ครับผม
อ๋อ
วิธีการเพลงมันอาจจะยาวมั่ง ยาวเกินไปเขาก็จะตีกึ่งกึ่งข้อกึ่งแขนเพื่อจะออมออมแรง ออมแรงเพื่อบทเพลงยังไม่หมด
อืม
พอจะใกล้หมดบทเพลงแล้วจะต้องมีการสรุปด้วยด้วยความเร็วของของจังหวะก็จะใช้แขนเข้ามาช่วย
แต่ใช้ตีแบบปากกาเออ จับแบบปากกา
มือมือจับแบบปากกา
นะคะนั้นครูค่ะขอลองสั้นๆว่าเอาแบบกึ่งข้อกึ่งแขนและแบบแขนในในเพลงเดียวกัน
ครับ ครับอย่างนี้เขาเรียกกึ่งข้อกึ่งแขน
ค่ะแล้วถ้าเกิดเป็น
ถ้าถ้าเป็นประเภทแขนโดยตรงก็จะเป็นพวก อะไรครับประมาณ
โอ้ดังมากเลย
ครับ
ดังแล้วก็ดูเหมือนกำลัง
ก็จะมีเข้มแข็งขึ้น เสียงที่เข้มแข็งขึ้น
สนุกด้วยแล้วก็ดูเหมือนมีพลังมากขึ้นนะคะอ่ะน้องเจมส์ไหนลองซิจับปากกาแล้วก็ลองตีให้ดูอันนี้คือใช้ไม้นวมนะคะน้องๆทางบ้านนะคะ
มีพลังขึ้น ครับแน่นอน ครับ
อืมแล้วแบบ เมื่อสักครู่คือกึ่งข้อกึ่งแขนของน้องเจมส์อ่ะแล้วดูแบบ
แล้วที่ ครับ
อะไรนะคะแขนใช่ไหมคะ
แขนลองตีแขนสิ
อ่าทั้งแขนทั้งแขน เหมือนจะยกรบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อเหมือนจะบู
ครับเหมือนจะบู๊หน่อยออกออกจะบู๊หน่อย
จะมีเรื่องแล้ว <laughs> ค่ะอ่าทีนี้แบบที่หนึ่งผ่านไปนะคะน้องๆลองไปทำตามนะคะสำหรับแบบแบบปากกาอย่าเข้าใจผิดเหมือนครูเล็กนะคะที่ว่านึกว่าจับปากกาเขียนไม่ใช่
ครับ จับปากกาไม่ใช่ครับ
เป็นแบบ
แบบปากของอีกา
ปากของอีกา
ครับ
สวยเหมือนปากของอีกาที่คุ้มใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
คุ้มแล้วก็แหลมคมอ่ะทีนี้แบบที่สองค่ะครูคะ
แหลมคม แบบที่สองก็จะเป็นแบบแบบปากไก่
อืม
คือวิธีจะแตกต่างกันตรงที่เวลาการตีถ้าเราจะตีปากไก่ในปากไก่เราจะล่องลงมาหน่อยแล้วให้อยู่ดูด้านด้านด้านนอกครับจะลงมานิดนึง
อ๋อปกตินิ้วชี้จะต้องอยู่ข้างบนถ้าเป็นปากกาใช่ไหมคะ
นิ้วชี้ จะต้องอยู่ข้างบนครับผมก็จะลงมานิดนึงเป็นปากไก่
อันนี้ปากไก่เพราะอะไรอะคะครูถึงมันแตกต่างกันยังไงเอ่ย
ในวิธีการตีเพลงกลออย่างเช่นเพลงเพราะๆสอง สองชั้นหรือลักษณะที่การตีไม้นวม
อืม
ก็จะจะจะลดลดลดปริมาณเสียงลงมาก็จะจับเป็นปากไก่เพราะว่าเราจะจับไม่กระชับมากแล้ว
อืม อืม
การตีกลอมันก็จะนุ่มนุ่มนวลลง การจับก็ก็ก็จะละมุนลงอย่างอย่างจะยกตัวอย่างวิธี
อันนี้ปากไก่ใช่ไหมคะ
ครับอย่างนี้ปากไก่
อันนี้คือปากกาปากกานะคะอย่าสับสนปากกาก็คือนิ้วชี้จะอยู่ด้านบน
อันนี้ปากกา อยู่ด้านบน
นะคะอันนั้นขออนุญาตมาที่ปากไก่เลยค่ะ
ครับผม ปากไก่
นิ้วชี้จะจะ
นิ้วชี้จะหล่นลงมานิดนึง
หล่นลงมาหน่อยแค่นั้นเองนอกนั้นนิ้วนิ้วกลางกับนิ้วโป้งก็คือเหมือนเดิม
ลงมานิดนึงเพื่อ ยังเหมือนเหมือนเดิมครับ
นิ้วกลางนิ้วโป้งนิ้วก้อยนิ้วนางก็คือเหมือนเดิมแต่ว่าเพื่อให้น้ำหนัก
เปลี่ยน ครับผม เปลี่ยนเฉพาะ น้ำหนักลงลดลงมานิดนึง
เบาลงหน่อย
ให้ดูซอฟต์อย่างประเภทพวกกลอพวก
ครูกำลังเคลิ้มเลยค่ะครูค่ะ <laughs> อีกนิดนึงจะฝันแล้วนะคะเมื่อสักครู่เพลงอะไรนะคะ
อันเมื่อกี้เขมรไซโยกครับ
โอ้มีหน้าคุ้นมากเลยอ่ะทีนี้ลอง
ครับผม น้องเจมส์ลองครับ
เจมบอกผมอีกแล้ว <laughs> อันนี้ปากอะไรลูกไหนตอบสิ
ปากไก่ครับ
ครับ
ปากไก่ ปากไก่ ละเอียดมากเดี๋ยวจะใช้ไปสับหมูที่บ้านหน่อยนะคะอ่ะที่ลองน้องเจมส์ถ้าครูเล็กบอกว่าปาก
ฮะ
ทำตีนะตีนะปากกาอ่ะ เอาครึ่งกึ่งแขนกึ่งข้อกึ่งแขนกึ่งข้อใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
อ่าแล้วถ้าปากกาทั้งแขนเลย อ่าแล้วปากไก่ อ๋อจะเหมือนเป็นสามระดับนะคะ
ครับ
เท่ากับว่าปากกาแบบแรกที่เป็นกึ่งแขนกึ่งข้อจะเหมือนอยู่ตรงกลาง
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็ปากไก่เนี่ยจะจะเป็นเบาสุดซอฟต์สุดใช่ไหมคะก็น้องๆลองดูแล้วแล้วลองเปรียบเทียบดู
เบา ครับ ครับ
ฟังคือดูจากวิธีการจับแล้วก็ฟังจากเสียง
ครับ
นะคะแล้วถ้าเกิดเป็นทั้งแขน แบบปากกาก็คือเสียงจะเหมือนออกรบเหมือนกำลังจะ
ทั้งแขน ครับครับ เสียงจะ
สู้รบหรือสนุกสนานใช่ไหมคะ
ครับเสียงจะเข้มจะแน่นหนาขึ้น
จะเข้มแล้วถ้าเกิดวิธีการจับแบบปากไก่มีใช้ทั้งแขนเหมือนกันไหมคะ
ไม่ส่วนมากไม่นิยมครับถ้าปากไก่เราจะตีเน้นข้อ
อืม
ตีลักษณะออกลูกกอเป็นประเภทที่มันเป็นเพลงกลอเยอะๆแล้วก็
เพลงกลอเยอะๆอย่างเช่นเพลงอะไรเอ่ย
ก็อย่างเพลงพวกราวดวงเดือนโสมส่องแสงหรือว่าเมื่อกี้คือเขมรไซโยก
อ๋อจะใช้
เพลงพวกนี้จะเป็นกลอเยอะ
รัวกรอก็คือรัวอย่างนั้นใช่ไหมคะก็คือจะใช้แบบปากไก่เป็นหลักนะคะอ๋อมีแยกประเภทของเพลงด้วย
ครับ ครับผม ครับครับ ครับผม
และถ้าเกิดว่าปากกาเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เพลงประมาณไหนคะ
อย่างปากกาในประเพลงประเภทพวก ต้องตีไม้แข็งหรือเพเขาเรียกว่าประเภทเพลงเสภา
อืม
ประเภทเพลงเสภาคือเพลงที่ใช้ไม้แข็งโดยตรงหรือเป็นพิธีการพวกสาธุการหรือเป็นเพลงโหมโรงเย็นที่เป็นพิธีการนี่ก็จะใช้ปากกา
ค่ะ
เพราะเราจะต้องใช้ไม้แข็งตี
อืม อ๋อก็คือจะต้องใช้พลังเสียง
ครับ
ก็คือจะอันไหนที่เพลงลักษณะที่ใช้พลังเสียงก็คือจะใช้แบบปากกา
ครับ
อ่ะทีนี้มาอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็ไม่แตกต่างกับปากกาก็คือปากนกแก้ว
<laughs> ดนตรีไทยนี่ใช้ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ
ครับธรรมชาติครูโบราณท่านท่านเก่งมากท่านเปรียบเทียบได้เก่ง
ค่ะลักษณะการจับแตกต่างกันไหมคะครูถ้า
อย่างปากนกแก้วถ้า ถ้าเราเรามองดูดีๆก็เหมือนคนที่ขี้เกียจจับไม้ครับแต่ว่าวิธีการตีเนี่ยมันมันมันจะ
<laughs>
มันจะเพาะมันจะละมุนกว่าพวกปากกา เพราะปากกาเนี่ยเราสรีระเราเราเรามาเต็มที่แล้วเราไม่สามารถที่จะลงให้มันมันนุ่มๆนวลๆได้มันก็จะเป็นเต็มเสียงเกินไป
อืม อืม
ถ้าอย่างปาก ปากเอ่อ
ปากนกแก้ว
ปากนกแก้วมันก็จะลงมาอีกหน่อย
ก็คือแตกต่างกันตรงนิ้วชี้ใช่ไหมคะนั้นครูลองยกให้น้องดูนะคะ
ลง ใช่ครับ นี่คือปากนกแก้ว ปากนกแก้วจะลงมาหน่อย
เอานั้นขออนุญาตน้องๆดูทวนนะคะถ้าเป็นปากปากกาก่อนนะคะ
ครับ
ปากกา
ปากกา
อ่านี่ปากกาแล้วก็ปากไก่
ปากไก่ ปากไก่จะลงมานิดนึง
ลงนิดนึงปากนกแก้ว
ถ้าปากนกแก้วนี่ลงมา
อ๋อจะเหมือนจะโค้งเยอะหน่อยใช่ไหมคะ
ครับก็ใช้วิธีการจับคือเอาข้อข้อนิ้วชี้มามาลงลงร่องพอดี
อืมก็คือแค่นิ้วชี้เท่านั้น
ครับผม
อยู่ตรงประมาณช่วงข้อที่สอง
ช่วงข้อข้อข้อแรกของนิ้วข้อข้อแรกของนิ้ว
ข้อแรกเหรอคะ อ๋อ
ครับผม
ของครูนิ้วยาวข้อแรกนะคะ
ครับ ข้อแรกของนิ้ว
แล้วเสียงที่ออกมาจะนุ่มนวลกว่าเหรอคะ
นุ่มนุ่มนวลประมาณประมาณปากปากไก่
อ้าวแล้วในเมื่อนุ่มนวลประมาณปากไก่ทำไมถึงต้องมีความต้องมีความแตกต่างระหว่างการจับระหว่างปากไก่กับปากนกแก้วอะคะ
คือบางคนสรีระของของมือจะไม่เท่ากัน
อืม
อาจจะมีคนนิ้วยาวนิ้วสั้นก็ได้บางคนที่นิ้วสั้นไม่สามารถจะจับปากนกแก้วเลยเลยก็มี
แต่ อ๋อก็ก็เลยเป็นปากไก่
แต่แล้วก็ ครับผม
อ๋ออยู่ที่สรีระของแต่ละคนด้วยโอ้เหมือนเหมือนดนตรีสากลจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าครูฝรั่ง
สรีระด้วย เราจะมีการจับ ใช่ใช่
เขาอาจจะวางนิ้วได้ประมาณนี้แต่เด็กไทยเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่าตัวของเราจะเล็กกว่านิ้วปลายนิ้วอะไรก็คือวิธีการเดียวกันอ๋อธรรมชาติใช้ธรรมชาติเป็นหลักนะคะอ่ะลองดูแต่วิธีการใช้ของเพลงปากนกแก้วกับปากไก่ก็คือแสดงว่าคล้ายกัน
ฮะ ครับ ครับเหมือนเหมือนกันคล้ายๆ ธรรมชาติเป็นหลัก คล้ายกัน อย่างปากนกแก้วกับปากไก่ก็ยกตัวอย่างเพลงเดิมนะครับ
เสียงนุ่มนวลแล้วก็มั่นคง
นุ่มนวลกว่าครับ
เสียงคือไม่ใช่นุ่มนวลแล้วพาพาหลับนุ่มนวลและไพเราะด้วยนะคะอันนี้คือปากนกแก้ว
ครับผม ครับ
ก็คืออยู่ที่น้องๆทางบ้านจะเลือกใช้ดูดูที่ตัวเองเป็นหลักว่านิ้วเรายาวหรือนิ้วเราสั้น
ครับเลือกใช้ ครับ
แล้วก็เลือกเลยไม่ผิดใช่ไหมคะครูคะ
ไม่ผิดครับแต่ว่าถ้าถ้าจะเริ่มต้น ตั้งแต่ทีแรกควรจะจับเป็นปากกาก่อน เพราะว่าปากกานี่คือมาตรฐานของการจับ
ปากกาก่อน ปากกา
ปากกา
ปากอีกานะคะ
ครับผม
<laughs> เพราะว่าบางบางคนอาจจะบางนักเรียนบางท่านอาจจะมาฟังทีหลังเดี๋ยวเอ๊ะปากกาไปคิดว่าเราจับปากกาเขียนไม่ใช่นะคะปากอีกา
ครับไม่ใช่นะ ครับ
นะคะอ่ะทีนี้น้องเจมส์ลองดูปากนกแก้วสิลูก ปากนกแก้ว อืม ไพเราะมากๆเลยอ่ะทีนี้ครูเล็กข้ามไปสักเรื่องหนึ่ง
ครับ
พอเราเรารู้จักการจับไม้ละ
ครับ
แต่เราลืมว่าเอ๊ะการตีระนาดเนี่ยจะนั่งหรือจะยืนหรือจะ ใช้สรีระยังไงเอ่ย
อืม
ค่ะ
จาก จากการฝึกหัดเริ่มต้นทีแรกก็ต้องนั่งตี คือปี่พาทย์ระนาดนี่มันจะมาจาก จาก จากวังหลวงโดยตรง
ค่ะ
คือจะออกไปทางวังโดยตรง คือจะไม่มีการยืนเล่น ไม่มีการยืนแสดง
อ๋อตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ
สมัยโบราณนะฮะ
นะคะก็คือจะเป็นการนั่งเล่นมากกว่าแล้วก็ใช้ประกอบกับละครอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่า
ครับผม พวกประเภทพิธีการมาก มากกว่าฮะ อย่างพวก
อืม
พิธีการคือ พระจุด ประธานจุดธูปเทียนที่จะทำบุญ ก็ต้องมีเพลงสาธุการอะไรเงี้ย จะเริ่มต้นเพลงสาธุการอะไร
อืมถ้าเปรียบเทียบกับดนตรีสากลก็คือเหมือนเวลาในโบสถ์
ครับ
ของเขาก็จะมีจะเดินก็เล่นหนึ่งเพลง
ครับ ฮะ
จะนั่งก็เล่นหนึ่งเพลงก็คือดนตรีไทยเราก็เหมือนกันอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ฮะ ครับครับครับ
ก็คือไม่ว่าจะทำขั้นตอนไหนก็จะมีเพลงประกอบเหมือนกันใช่ไหมคะอ๋ออ่ะแล้ววิธีการนั่งล่ะคะครูคะ
ครับ ครับ นั่ง เอ่อ จากโบราณนี่เราจะใช้นั่งพับเพียบ เพราะว่า
อืม
ชาววังจริงๆจะต้องพับเพียบ
นั้นหนูได้เลยนะเนี่ย
ได้
<chuckles> แต่ตีแต่ตีไม่ได้นะคะ <chuckles> ค่ะ
แล้วก็ต่อมาคืออ่า ในการพับเพียบมันอาจจะไม่ถนัด ก็อนุโลมเป็นการนั่งขัดสมาธิ
อืม
การนั่งขัดสมาธิ
แล้วถ้าอย่างนั้นขอดูแบบโบราณให้ครูแบบว่านั่งพับเพียบแล้วตี
ครับผมอย่างพับเพียบนะฮะอย่างนี้
นะคะ
ใช่ไหม
อ๋อหลังต้องตรงใช่ไหมคะครูคะ
ครับผม โดยวิธีการฝึกหัดการ
หลังตรง
การเล่นดนตรีไทยต้องหลังตรง หลังตึง
อืม จริงๆแล้วเมื่อยกันไหมคะเอาจากใจเลยนะคะแต่
ให้สง่า เมื่อยฮะเมื่อย แต่โดยการฝึกหัดแล้วมัน มันจะ จะอยู่เข้าที่เอง ด้วยความอดทน ด้วยความอะไรแข็งแกร่ง แล้วมันจะเข้าที่เข้าทาง
มีต่ำๆนี่เป็นกี่ชั่วโมงคะต่อเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ เอาแค่เริ่มโหมโรงเย็น ในประเภทโหมโรงเย็นนี่อยู่ประมาณ สี่สิบ นาที
อืมต้องนั่งไปเลย
ต้องนั่งครับ
ตีไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นฝึกความอดทนฝึกสมาธิได้ด้วยนะคะนอกจาก
ครับ ครับ
ความสามารถที่ได้แล้วก็ยังได้สมาธิได้ได้ความอดทนด้วย
ครับครับผม
นะคะหลังน้องเจมส์ตรงมากอ่ะลองตีแบบ
ครับ
จะเป็นครูครูก่อนดีไหมคะตีแบบนั่งพับเพียบ
ครับผม
หลังตรงแล้วก็พับเพียบเอาขาขาไหนน้องดูที่น้องเจมส์ก็ได้ไหมคะ
ครับ
น้องเจมส์จะเห็นภาพใช่ไหม
จะขาเป็น เป็นขาธรรมดาหรือขาสอด สอดในก็ได้นะครับ พับเพียบแล้วแต่
อ๋อแล้วแต่ถนัด
แล้วแต่แล้วแต่ความถนัดไม่ไม่
ไม่ได้ว่าเลย
ไม่ ไม่เป็นไร
ค่ะอยู่ที่ว่าพอเราถนัดแล้วเราจะเป็นตะคริวอันไหนมากน้อยก็ให้เราเลือกเอาเอง
ครับ ก็มีอาจจะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางได้
<laughs> อ๋ออ้าวแล้วในขณะตีเปลี่ยนได้เหรอคะครูคะ
ก็ในขณะตียังเปลี่ยนไม่ได้ครับ แต่ว่าบางคนก็ ก็จะมีวิธีเลี่ยง คือ
อย่างเช่น
สมมติตีดีๆอยู่ก็กระดก กระดกก้นมาแล้วก็เปลี่ยน
อ๋อนั้น
อะไรอย่างนี้
ทดลองเลยค่ะครูคะหนูต้องการเพราะว่าน้องๆทางบ้านจะได้นำไปใช้เป็นเคล็ดลับ
แต่ว่า ต้อง แต่จริงๆไม่อยากแนะนำนะ
อ๋อ <laughs> ค่ะ
คือไม่อยากแนะนำให้เปลี่ยนท่า คือ ถ้าเราฝึกหัด อย่างน้อยก็แค่สักเพลงละเจ็ดนาทีไม่เกินสิบนาทีก็ก็จะจะหมดเพลงไปแต่ว่า
ไม่นั้นมันจะมีผลกับเสียงใช่ไหมคะมันจะสะดุดอย่างนั้นหรือเปล่าคะถ้าเกิดเราต้องมีการปรับเปลี่ยนท่า
ใช่ใช่ถ้าเสียสรีระมันก็จะมือมันก็จะเป๋ไปเป๋มามันจะไม่ไม่ถูกลูกตีไม่ไม่ตรงลูกตรงอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อ๋อนั้นอย่า
อืมครับ
นั้นที่ที่ครูเล็ก
การฝึกหัดเริ่มต้นอย่า
แนะนำพลาดไปอย่าไปจำนะคะลูกค่ะ
ครับ
<laughs> อ่านั้นทีนี้ลองแบบพับเพียบแล้วลองตีดูนะคะ
ครับ
โอ้จะเห็นว่าสรีระครูก็ยังอยู่เหมือนเดิมเหมือนกับนั่งขัดสมาธิเลย
ครับมันก็จะสวยงาม ครับ เหมือนกัน
นะคะน้องเจมส์ก็ยังนั่งได้นิ่งอยู่นั่งไปสักสามชั่วโมงน้องเจมส์ไม่ใช่อะลองตีดูค่ะ เห็นว่าพอครูตีอีกเพลงน้องเจมส์จะตีอีกเพลงนะกลัวแพ้ครูใช่ไหมลูก
เป็น
จริงๆแล้วนักดนตรีไทยเนี่ยมีเพลงอยู่ใน
เพลงจน
สมองเนี่ยกันกี่เพลงคะโดยพื้นฐานเอาแค่แบบน้อยๆก่อนกัน น้อยที่สุดนี่น่าจะ
อืม ดนตรีไทยนี่จะได้รับการฝึกหัดแบบแบบจดจำ อย่างน้อยๆเลยต้องมีสัก สามสิบสี่สิบเพลง
อือหือ memory ครูมีเท่าไหร่คะเนี่ย <laughs> เท่ากับคอมพิวเตอร์ได้เลย
อยู่ประมาณ สองสามร้อย เพลง
ของครูเหรอคะ
ครับผมแต่บางทีก็ต้องมานั่งฟังก่อนนะครับ ถ้าเราจะไปใช้งานที่ที่เพลงที่เราไม่เคยไม่เคยใช้มานานเนี่ย
อืม
เราก็ต้องไปเปิดฟังฟังแล้วเอาไปใช้
เพราะว่าเป็นร้อยๆเพลง
ครับผม
แล้วก็แต่ละงานจะไม่เหมือนกันด้วย
ไม่เหมือนกัน
มีหน้าพอครูตีเพลงหนึ่งน้องเจมส์เขาจะเลี่ยงออกไปอีกเพลงหนึ่ง
ครับ
ก็คือจะมีแล้วอย่างน้องเจมส์มีกี่เพลงคะลูก
ก็น้อยน้อยกว่าครูเยอะเลยครับ
<laughs> หลักสิบใช่ไหม
ก็นี่เป็นประมาณประมาณหลักสิบหลักสิบครับผม
เพราะเขายังเป็นนักเรียนอยู่ใช่ไหมแต่ว่าก็มีความสามารถมากแล้วนะคะเพราะว่าต้องใช้ความจำเป็นอย่างมากเลยนะคะเอาวันนี้มาทบทวนให้น้องๆทางบ้านนักเรียนทางบ้านได้ฟังกันนะคะแล้วก็กลับไปทบทวนว่าวิธีการจับไม้มีทั้งหมดสามแบบนะคะไม่ผิดเลยทั้งสามแบบนะคะก็คือแบบปากกาปากไก่แล้วก็
ครับครับ ปากนกแก้ว
แบบนกแก้วปากนกแก้วนะคะก็ดูที่นิ้วชี้เอานะคะ
ครับผม ครับครับ
แล้วก็จะตีครึ่งครึ่งมือครึ่งข้อครึ่งข้อครึ่งแขนหรือตีทั้งแขน
ครับ
นะคะแล้วก็วิธีการนั่งตีกลับไปทบทวนกันด้วยแล้วกลับมาพบกับเราทั้งสามคนได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนขอลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันในครั้งหน้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าดนตรีไทยโดยเฉพาะระนาดเอก มีการเรียนการสอนกันอย่างแพร่หลายพอสมควรนะคะ ครูผู้สอนส่วนใหญ่ก็จะสอนตามที่ได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่โบราณค่ะ เพลงที่ใช้ที่ฝึกก็เป็นเพลงไทยเดิม บางท่านเนี่ยอาจไม่เคยฟังหรือว่าไม่คุ้นหูด้วยซ้ำแต่พอฟังไปแล้วพบว่าเพลงไทยเดิมนี่มีท่วงทำนองที่ไพเราะน่าฟังนะคะ โดยเฉพาะการบรรเลงด้วยระนาด อยากเก่งก็ต้องขยันฝึกซ้อมค่ะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ ทีมงานเอาใจช่วยทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในห้องเรียนดนตรีไทย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ